ทุกคนสุดยอดมากกักกันจนวินาทีสุดท้ายจริงๆ
ไม่เคยสัมผัสบรรยากาศแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลยทุกคน
บรรยากาศที่รู้ผลอยู่ในมือแล้ว
ทุกคนมองผ่านตาหนูสิ อ่า รู้แล้วใช่ไหม เงียบๆไว้อย่าอย่าบอกใคร
เดี๋ยวคุณบอกค่ะ อ่ะมาค่ะเราเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเริ่มด้วยอันดับที่ ยี่สิบ กันเลยนะคะ อันดับที่ ยี่สิบ ได้แก่ Fortune ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ค่ะ
พี่ฟ้า
ต่อเลยนะคะกับอันดับที่ สิบเก้า ค่ะ
สาวน้อย บี เอ็น เค ฟอร์ตี้เอ
ต่อไปด้วยอันดับที่ สิบแปด นะคะเมจิ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ มาได้เลยนะคะสามารถขึ้นมาบนเวทีได้เลยนะคะ คนต่อไปค่ะ
อันดับที่สิบเจ็ด ไข่หวาน ซี เจ เอ็ม ฟอร์ตี้เอ
โอเคค่ะอันดับที่ สิบหก นะคะว้าวคนนี้นานา ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ค่ะ
ต่อไปอันดับที่สิบห้าโยเกิร์ต บี เอ็น เค ฟอร์ตี้เอ
โอเคค่ะขอทวนนิดนึงนะคะบนเวทีนะตอนนี้เรามีอันดับ ยี่สิบ นะคะ Fortune ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด สาวน้อยอันดับที่ สิบเก้า นะคะ แล้วก็อันดับที่ สิบแปด เมจินะคะมาแล้ว อันดับที่ สิบเจ็ด ไข่หวานอันดับที่ สิบหก นานา อันดับที่ สิบห้า โยเกิร์ตค่ะ พร้อมกันแล้วกับอันดับที่ สิบสี่ นะคะได้แก่ใครคะจีจี้
สิบสี่น้องพัน ซี เจ เอ็ม ฟอร์ตี้เอ
พันไม่สบายนะคะต้องขออภัยด้วยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ว้าวขอบคุณนะคะแฟนๆของน้องพันทุกคนนะคะ
น้องพันทำได้แล้วนะ เย้
แล้วก็คนต่อไปนะคะ สิบสามได้แก่มาลีน บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
อันดับที่สิบสองเหมย ซี เจ เอ็ม ฟอร์ตี้เอ
นะคะคนต่อไปเลยนะคะสำหรับอันดับที่ สิบเอ็ด เนอะอันดับที่ สิบเอ็ด นะคะเอมมี่ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
ต่อไปกันเลยดีกว่า อันดับที่สิบอาร์ บี เอ็น เค ฟอร์ตี้เอ
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อคนต่อไปนะคะ กับอันดับที่ เก้า มาแรงมาก ๆ จริง ๆ เกลย่า บี เอ็น เค โฟร์ ค่ะ โอเคค่ะ อันดับต่อไปกันดีกว่า
อันดับที่ แปด นะคะ น้องฮู บี เอ็น เค ฟอร์ตี้
เกลย่าร้องไห้เลยทีเดียว โอ้ เอาเขา contact มา โอ้โห ตายแล้ว น้องฮุบเชิญด้านหน้าได้เลยนะคะ เชิญด้านหน้านี้เลยค่ะ และก็อันดับต่อไปเลยนะคะ อันดับที่ เจ็ด นะคะซีตา ซี จี เอ็ม โฟร์ ค่ะ โอเคค่ะคนต่อไปนะคะ
ไปต่อนะ อันดับที่ หก แชมพู ซี เจ ฟอร์ตี้
ขอน้องๆแถวหลังขยับมาด้านซ้ายคนละจุดจุดห้านิดนึงนะคะ โอเค คนต่อไปนะคะ อันดับที่ ห้า นะคะ มามิง ซี จี เอ็ม โฟร์ ค่ะ
ต่อไปนะคะ อันดับที่สี่ คานิก ซี เจ ฟอร์ตี้ค่ะ
เข้าสู่ สาม อันดับสุดท้ายนะคะ อันดับที่ สาม ลูกเกด ซี จี เอ็ม โฟร์ ค่ะ
อ่า ต่อไปนะคะ
อีก สอง อันดับเท่านั้น
มาถึงอันดับที่สองแล้ว ได้แก่ แอล บี เค ฟอร์ตี้
และอันดับที่หนึ่งสุดยอดมาก สุดยอด ด้วยคะแนนรวมทั้งหมด สองพันหกร้อยเก้าสิบหกจุดเจ็ดแปด โทเค็นนะคะ ได้แก่ เนเน่ ซี จี เอ็ม โฟร์ค่ะ เดี๋ยวรอน้องนีนี่สักครู่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือผลทั้งหมด ยี่สิบ อันดับนะคะ ผู้เข้ารอบสุดท้ายในวันพรุ่งนี้ขอเสียงปรบมือให้ทุกคนด้วยค่ะ
อ่า นี่ก็คือเป็นผลการโหวตจากแฟนคลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ผ่านการโหวตแบบ บี เอ็น เค Token นั่นเองค่ะ
แอปพลิเคชัน I am forty-eight นะคะ
I am นะคะ
ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่สนับสนุนกันเข้ามานะคะ แล้วก็สำหรับรอบพรุ่งนี้เราจะวัดกันยังไงคะจีจี้คะ
พรุ่งนี้เนี่ยเราจะแบ่งการตัดสินเป็น สอง ส่วน ส่วนแรกก็คือจากแฟนคลับนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่าน บี เอ็น เค Token เช่นเดิม แต่ว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะให้ member ที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบเป็นคนโหวตค่ะ
รวมถึงคุณด้วยนะ
หุย มี มีสิทธิ์เหรอคะ
มีสิทธิ์
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
เอ้ย
เราเล่นเลย ไม่ใช่หมายถึงว่า
ไม่ใช่
หมายถึงว่าแบบว่า เฮ้ย member ก็มีสิทธิ์
member มีสิทธิ์ใช่ member ทั้งหมดนะคะ
อ่า
ที่ไม่ได้อยู่บนเวทีนี้นะคะ ยกเว้นจีจี้ที่อยู่บนเวทีนี้อีกหนึ่งคน จะมีสิทธิ์ในการโหวต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะ
เยอะอยู่นะ
เปลี่ยนได้เลยนะ
เยอะได้อยู่ นะคะ เรียกว่าใครอยากซื้อขนมให้เพื่อนก็ไม่ว่ากันนะคะ
ใช่ เลี้ยงได้เลยนะ
ทุกคนอ่ะพี่จีจี้อยากได้อะไรจากน้องๆ
บอกเลยว่ารุ่นสองเนี่ย เลี้ยงปุ๊บ เปลี่ยนฝั่งเลย พี่พูดแค่นี้ พี่รู้จักเพื่อนพี่ดีทุกคน รุ่นสอง เหลือ สิบสี่ คนได้อยู่
ชัดเจน
ชัดเจน
โอเคค่ะ ซึ่งพรุ่งนี้นะคะ ของรอบพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนสามารถโหวตได้ตั้งแต่กี่โมงคะจีจี้
ตั้งแต่เวลาสาม สามทุ่มของวันนี้จนถึงห้าโมงครึ่งของวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ
สามทุ่มของวันนี้นะคะ จะเริ่มเปิดโหวตให้กับ ยี่สิบ คนตรงนี้นะคะ โดย โดยใช้ บี เอ็น เค Token ผ่านทางแอปพลิเคชัน I am forty-eight นะคะ วู้ฮู้